ได้ด้านหน้าของกระเป๋าแล้วเราก็มาถักด้านหลังของกระเป๋านะคะ พันไหมขึ้นมาแล้วก็เอาเข็มลงไปในรูเกี่ยวไหมขึ้นมา ขึ้นโซ่ไปสามค่ะ ตัวต้นฉบับเขาจะทำห้าแถว แต่ป้าจะทำหกแถว เพราะว่ามันจะได้กระเป๋าที่ใบใหญ่ขึ้นแล้วใส่มือถือได้ค่ะ ถัก F หรือพอหนึ่งคอลงไปในห่วงทั้งหมดสิบสองหลักค่ะ F หรือพอหนึ่งคอ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะแล้วลงไปในห่วงแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา
แทงเข็ม
แล้วก็ถอดออกทีละสองห่วงแบบนี้นะคะพันหัวเข็มแทงเข็มลงไปในรูเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วถอดออกทีละสองห่วงสองครั้งค่ะ ถักไปจนครบ สิบสอง F ก็จะเหมือนกับด้านหน้านะคะ
pattern ค่ะ
แต่ว่าด้านหลังเนี่ยเราจะไม่ได้ลงแบบริ้วหลักนะคะ ก็ลงเป็น F ปกติลงบนหลักเลยสิบสอง
แถวแรกค่ะ
เอฟ วี แถวที่สองเป็น V แถวที่สาม เอฟ วี แถวที่สี่ สอง เอฟ วี แถวที่ห้า สาม เอฟ วี แล้วก็แถวที่หก สี่ เอฟ วี ค่ะ จะได้รวมทั้งหมด เจ็ดสิบสองหลักครบสิบสอง
ได้ค่ะ
หลักแล้วก็แทงจบที่หลักที่สองนะคะลอหอขึ้นมาแล้วก็ขึ้นแถวที่สองค่ะ
ดึง
เดี๋ยวห่วงที่เราดึงลอหอมันก็จะไปตรงกับโซ่สามแถวที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นแถวถัดไปเป็นโซ่สามแทน หนึ่ง F เหมือนเดิมค่ะ แถวนี้จะทำเป็น V ทั้งแถวนะคะ V ก็คือลง F สองครั้งบนหลักเดียวกันค่ะ โดยจะลงที่หลักแรกเป็น V ก่อนเลยนะคะ ก็ลง F ลงไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ลง F ไปอีกครั้งหนึ่งที่หลักเดิมนะคะ ก็จะเป็นสองครั้ง ก็จะได้ หนึ่ง V แล้วนะคะ หลักถัดไปก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ถัก สอง F ไปทุกหลักเลยนะคะ ตรงนี้คือเราไม่ได้ลงแบบริ้วหลักนะ เราก็ลงธรรมดาเลยค่ะ ไม่เหมือนตอนที่ทำด้านหน้านะ ตอนที่ทำด้านหน้าเราทำริ้วหลัก เพราะว่าเราจะเหลือช่องไว้หลับถักดอกกุหลาบค่ะ
สำ
ส่วนแถวนี้เราก็จะถัก V ไปจนครบรอบเลยนะคะ ลง สอง F ไปทุกหลักเลยจนครบรอบก็จะได้แบบนี้นะคะ
ถักเลยค่ะ
มันจะเหลือหลักสุดท้ายหลักที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ให้ลงไปตรงห่วงที่ดึงรอหอเลยค่ะ มันจะได้มาชิดกับโซ่สามแล้วก็กลายเป็น V อีกตัวหนึ่งค่ะ ก็จะได้ ยี่สิบสี่ หลักแล้วนะคะ ถ้าใครกลัวว่าจะถักผิดก็นับหลักดูนะคะ เสร็จแล้วเราก็จบดึงรอหอที่หลักที่สองเหมือนเดิมเลยค่ะ ห่วงที่ดึงรอหอมันก็จะมาตรงกับโซ่สาม เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นโซ่สามแถวถัดไปเลยค่ะ แถวที่สามก็จะเป็น หนึ่ง F แล้วก็ หนึ่ง V นะคะ ลงแบบธรรมดาเหมือนเดิม ก็ลง F ไปก่อนหนึ่งหลักนะคะ แล้วหลักถัดไปก็ลง V ค่ะ V ก็คือลง F สองครั้งบนหลักเดียวกันเหมือนเดิมเลยคลิปที่แล้วก็คือมีคนบอกว่าดูไม่ทันเลย
ค่ะ
ก็คือลายนี้จะเป็นลาย F ทั้งใบเลยนะคะ มันจะมีแค่ F กับ V ถ้าป้าเร่งความเร็วก็คือมันจะถักเหมือนเดิมค่ะ อย่างแถวนี้พอถัก หนึ่ง F แล้วก็ไปถัก หนึ่ง V พอถัก หนึ่ง F แล้วก็ไปถัก หนึ่ง V แบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบเลยค่ะก็ถักตามแพทเทิร์นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ป้าถักมาครบหกแถวก็จะได้แบบนี้ค่ะ พอแถวที่สี่นะคะ เราก็ถัก สอง F แล้วก็ หนึ่ง V แถวที่ห้าเราก็ถัก สาม F แล้วก็ หนึ่ง V แถวที่หกเราก็ถัก สี่ F แล้วก็ หนึ่ง V นับจำนวนหลักให้พอดีแบบนี้นะคะ ครบหกแถวก็จะได้ เจ็ดสิบสอง หลักค่ะ จบแถวก็ดึงรอหอที่หลักที่สองเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราจะเอาด้านหน้ากับด้านหลังมาเชื่อมกันนะคะ ก็จะถักโซ่ขึ้นไป
ก็จะ
สิบแปด โซ่ค่ะ ถ้าใครที่ต้องการกระเป๋าที่กว้างกว่านี้สามารถเพิ่มตรงโซ่นี้ได้เลยนะคะ อาจจะเป็น ยี่สิบ โซ่ ยี่สิบสอง โซ่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันจะไม่มีลายดอกกุหลาบนะ จะเป็นด้านข้างของกระเป๋าค่ะ ของป้าก็จะใช้ สิบแปด โซ่เหมือนตัวแบบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเชื่อมด้านหน้ากับด้านหลังติดกันค่ะเชื่อมส่วนที่เป็นดอกนะคะ
เวลา
หงายเข็มแล้วก็แทงลงไปจากด้านบนลงข้างล่างนะคะ แล้วก็งัดเอาไหมขึ้นมาแล้วก็ดึงรอหอค่ะ
ดึง
รอหอทีนึงก็จะเกิดห่วงมาอันนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ต่อด้วยโซ่หนึ่งค่ะก็จะเกิดห่วงมาอีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นสองห่วงด้านข้างก็จะเป็นสิบแปดหลักที่เราขึ้นโซ่มาเมื่อกี้นี้นะคะ
ลายด้าน
พอเริ่มต้นเราจะรอหอสามครั้งสามหลักแล้วก็เป็น x สิบสอง หลัก แล้วก็ตอนจบอีกรอหออีกสามหลักก็จะครบสิบแปดหลักพอดีนะคะ ก็ใช้วิธีนับเอา ทีนี้หลักที่เริ่มต้นน่ะ เราก็จะสับสนตรงนี้ มันจะมีสองหลักที่เราดึงรอหอแล้วก็ที่เราโซ่หนึ่งนะคะ เราก็ข้ามไปก็เริ่มดึงรอหอที่โซ่ไปเลยค่ะ
แล้วเรา
โซ่ที่หนึ่งเราก็ดึงรอหอมาดึง C นั่นแหละค่ะ ดึงผ่านมาเรื่อยๆ สามหลักติดกันเลยนะคะ เสร็จแล้วหลักที่สี่เราก็ถักเป็น x ค่ะกลัวสับสนก็นับเป็น
ถ้ากลัว
x เอานะคะ มันจะมีสิบสองหลักนะคะ ถัก x ไปสิบสองหลัก ยกเว้นคนที่ อยากได้กระเป๋าใบใหญ่ๆ แล้วไปเพิ่มโซ่ให้เยอะกว่าสิบแปดโซ่ อันนั้นก็เพิ่มไปเท่าไหร่ก็ถัก x ให้ได้จำนวนเท่านั้นนะคะเพิ่มโซ่ไปสองโซ่ก็ถัก
สมมติว่า
x ตรงนี้เพิ่มอีก สอง x ค่ะ ถักมาจนครบ สิบสอง x นะคะ ก็จะมาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเหลือดึงรอหออีกสามหลักค่ะ ก็จะเท่ากันกับตอนขึ้นต้นนะคะจบแถวก็แทงลงที่หลักถัดไปค่ะ แล้วก็ดึงรอหอขึ้นมา พอดึงรอหอครั้งที่หนึ่งมันก็จะเกิดห่วงหนึ่งครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ต่อด้วยโซ่หนึ่งเกิดห่วงสองห่วงแล้วนะคะ สองห่วงนี้เราจะข้ามไปนะคะ แล้วเราก็เริ่มลงใหม่ เวลาจบแถวทุกรอบมันก็จะมีสองห่วงเนี้ยค่ะ ห่วงที่ดึงรอหอแล้วก็ห่วงที่เป็นโซ่นะคะ เราก็ข้ามไป แล้วเราก็เริ่มลงหลักที่หนึ่งค่ะ ก็จะเป็นรอหอไปสามหลักติดกันนะคะเป็นแบบริ้วหลักนะคะ
ก็จะถัก
ก็คือลงเกี่ยวเฉพาะเส้นหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงรอหอมาเลย หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม ดึงรอหอมาหมดเลยนะคะ ก็ดึงรอหอไปให้ครบสามหลักค่ะ แล้วก็ต่อด้วย x สิบสอง x ค่ะ ก็ลงแบบเกี่ยวเฉพาะเส้นหลังนะคะ ลงริ้วหลักเหมือนกันเลยค่ะ ตรงนี้ด้านข้างของกระเป๋ามันยังจะเป็นเส้นเล็กๆอยู่นะคะ มันยังจะจับยากอยู่ก็ใช้วิธีวางบนโต๊ะช่วยเอานะคะ เดี๋ยวสักพักพอมันเริ่มเป็นแผ่นแล้วมันจะง่ายขึ้นค่ะ ถัก x ไปจนครบ สิบสอง x นะคะ ก็จะเหลือสามหลักสุดท้ายก็ดึงรอหออีกค่ะ พอดึงรอหอได้มาครบสามหลักแล้วนะคะ ก็วางงานลงค่ะ แทงลงหลักถัดไปแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาดึงรอหอค่ะ ถ้ามือใหม่กลัวงงจะมาร์กจุดไว้ห่วงที่ดึงรอหอก็ได้นะคะ พอดึงรอหอเสร็จก็ต่อด้วยโซ่หนึ่งเหมือนเดิมค่ะ พอขึ้นต้นแถวใหม่ก็อย่าลืมข้ามสองห่วงนะคะ ก็จะมีห่วงที่ดึงรอหอหนึ่งห่วง แล้วก็ห่วงโซ่หนึ่งห่วงตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มดึงรอหอหลักที่หนึ่ง สอง สามเหมือนเดิมเลยค่ะ รอหอไปสามหลักแล้วก็ต่อด้วย x สิบสอง จากตรงนี้มันก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนได้ความกว้างของด้านข้างของกระเป๋าอะค่ะ ถักไปถักมาก็สุดแถวแล้วนะคะ พอสุดแถวเราก็ ลอหออีกสามครั้งเหมือนเดิมค่ะแล้วก็จบแถวเวลาจบแถวก็ ขยับไปหนึ่งหลักแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาดึงลอหอต่อด้วยโซ่หนึ่งหลักที่ดึงลอหอกับหลักที่เป็นโซ่หนึ่งก็ข้ามไปนะคะแล้วก็ลงหลักถัดไปเป็นลอหอสามครั้งมันก็จะมีจุดสำคัญอยู่แค่ตอนจบแถวกับตอนขึ้นแถวแค่นี้นะคะคือตอนจบแถวมันจะมีห่วงที่เราดึงลอหอแล้วก็โซ่หนึ่งพอตอนเราขึ้นแถวเราก็ข้ามตรงห่วงที่เราดึงลอหอแล้วก็โซ่หนึ่งแค่นี้ค่ะจุดสำคัญอยู่ตรงนี้ตัวหลักมันจะได้ไม่เกินหรือว่าถ้าใครกลัวขาดเกินก็นับเอาเลยก็ได้นะคะลอหอสามแล้วก็ เอ็กซ์ สิบสอง แล้วก็ลอหออีกสามแล้วก็จบแถวค่ะพอเราดึงจบแถวมันก็จะเกิดห่วงขึ้นมาหนึ่งห่วงตอนที่ดึงลอหอนะคะก็คือห่วงนี้เนี่ย ที่ดึงมานะคะ เนี่ยห่วงนี้เสร็จแล้วพอเราโซ่หนึ่งมันก็จะเกิดห่วงขึ้นมาอีกห่วงหนึ่งก็คือห่วงนี้ใช่ไหมคะแล้วสองห่วงเนี้ยเราก็ข้ามไปเราก็เริ่มลงลอหอที่ห่วงที่เป็นหลักที่หนึ่งนะคะห่วงถัดไปเสร็จแล้วก็ดึงลอหอแบบนี้นะคะเราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ตัวกระเป๋าเลยค่ะในส่วนของสายกระเป๋าเดี๋ยวเรามาถักกันในคลิปหน้าค่ะ